วัสดีน้องคริสกับน้องแท็กนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง Mathematica List Mathematica เนาะ Mathematica เอ่อ Neural Net นะครับ Neural Net จะสะกดไม่ถูกเลย Repository สะกดผิดมันก็จะเดี๋ยวนี้สะกดผิดมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็น repository ตัวนี้แปลว่าขุมทรัพย์นะครับ หรือว่าคลังสมบัติก็ได้นะครับ ก็แปลตรงตัวก็คือเป็นคลังคลังสมบัติของ Neural Network นะครับ ของบริษัท Wolfram นะครับ Wolfram และอันนี้ก็คือ Neural Network ตัวอย่างนะครับ นี่เป็นพื้นฐาน Neural Network เนี่ยก็คือจะต้องมีอย่างน้อย สาม สาม เขาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า layer นะครับ ก็คือ สาม ชั้นนะครับ ก็นี่คือ input นะครับ นี่คือ output และนี่คือ hidden hidden layer นะครับ hidden แปลว่าซ่อนนะครับ เป็น layer ที่เรามองไม่เห็นนะครับ input กับ output นะครับ ก็อันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า ไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือ neural network หมดเลยนะครับ ที่เขามีอยู่แล้วนะครับ คือพูดง่ายๆคือตัวอย่างอ่ะ พูดง่ายๆมีอยู่เต็มเลย มีตั้งแต่การอ่า audio analysis แปลว่า audio แปลว่าเสียง analysis แปลว่าวิเคราะห์ classification ก็คือโปรเจกต์ของเรานะครับ classification จะสังเกตว่า classification มีเยอะเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวประมาณนี้สิบประมาณ ยี่สิบสามสิบ อันนะเห็นป่ะ อันอื่นก็ยังมีการสร้างข้อมูลนะครับ การสกัด extraction นะครับ การสกัดข้อมูลออกมาจากภาพอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็น image processing นะครับ คือการทำภาพให้มันชัดมันเบลออะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกภาษาอะไรเงี้ยนะครับ พวกค้นหาวัตถุที่อยู่ในภาพอะไรเงี้ยนะครับ regression ก็คือพวกแบบหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลนะครับ อันนี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะพูดถึง classification ของเรานะครับ ก็คือ classification เนี่ยมันทำมาได้สักพักใหญ่ละ มันก็จะมีโปรแกรมเต็มไปหมดเลยที่ที่เราสามารถเอามาลอกได้ มันจะใช้คำว่าลอกก็ไม่ได้หรอกเขาใช้คำว่าเลียนแบบนะครับ อย่างตัวที่เป็นมีชื่อเสียงก็คือ ReNet อันนี้คือเอาไว้แบบอ่านลายมือนะครับ ตัวนี้ ResNet เนี่ยเอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับ เออเอาไว้ทำ image classification นี่แหละ แล้วเรากดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างให้เรา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่า ResNet เนี่ยเขาออกแบบมายังไง นี่ก็คือที่อาจารย์เคยบอกว่ามันจะต้องมี input หนึ่งอัน แล้วมี output หนึ่งอัน แล้วตรงกลางนี่เรียกว่า hidden layer hidden layer อันนี้มันยาวนะครับ มันมีเยอะนะครับ การใช้งานก็คือ สมมุติเราเอามาแล้วเนี่ย เราเอารูปนี้ใส่เข้าไป มันก็จะบอกว่าเป็นนกยูงนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นนกยูงนะครับ นี่คือการใช้งานตัวอย่าง ถามว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรนะครับ ถ้ามันไม่อยู่ในรูปแบบที่มันมีใช่ไหมครับ มันมันตอบเป็น rain cap ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นหูฟัง แต่มันไม่ใช่ rain cap นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวอย่างวิธีใช้อ่าอันนี้คือตัวอย่างวิธีใช้นะครับ ก็คือเอารูปใส่เข้าไป มันจะบอกคำตอบออกมา ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจนิดนึงว่าการ train การ train ของ Neural Network เนี่ยมันมี สาม วิธีนะครับ ที่ใหญ่ ๆ นะครับ วิธีที่ หนึ่ง คือ train โดยตรงนะครับ ที่อาจารย์เคยสอนไปแล้ว วิธีที่ สอง คือ Feature Extraction นะครับ ก็คือเราศึกษาในในสิ่งในสิ่งของอย่างอื่นเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเขาศึกษาในข้อมูลที่เรียกว่า ImageNet Competition Data นะครับ ก็คือ Data ก็แปลว่าข้อมูล อันนี้คือข้อมูลการแข่งขันที่เรียกว่า ImageNet เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลมาให้ แล้วก็เอามาแข่งโดยใช้เขาก็ train มาหลาย ๆ แบบ ResNet มันก็มีหลายหลายหลายรูปแบบ อันนี้ก็ train ใน เอ็ม เอส Coco เอ็ม เอส Coco คือ Microsoft Coco นี่เป็นชื่อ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 ข้อมูล ซึ่งที่เราจะทำส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำตัวนี้นะครับ ก็คือ Data ใช่ไหมแล้วเราก็จะทำสมองใช่ไหมครับ Data นี่ก็จะเป็นอีกหน่อยเราก็จะตั้งชื่อว่า อาร์ เอ็ม ยู ที แอล T Data อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อ อาร์ เอ็ม ยู ที แอล net T T net T net เงี้ย เป็น อาร์ เอ็ม ยู ที แอล T net สมมุตินะครับ อันนี้คือที่เราจะทำนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เขาใช้วิธีว่าเอาอันนี้เป็นรูปหมากับรูปแมวนะครับ ไม่เกี่ยวกับที่เขาศึกษาใช่ไหม เขาก็เอารูปหมากับรูปแมวเนี่ย มาศึกษาดูจากไอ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 สมองที่มันทำขึ้นนะครับ ก็สังเกตว่าพอใช้โปรแกรมเขาแล้วเนี่ย พวกหมาจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ข้อมูลหมาจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ข้อมูลแมวก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้มีการ train นะครับ เขาเรียกว่า data feature extraction นะครับ ก็คือเอาสมองที่มีอยู่มาใช้กับรูปแบบอื่นไปเลย ตัดตูดนิดเดียวนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า transfer learning นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่เราจะใช้ ก็คือมันมีสมองอยู่แล้วนะครับ แต่เราเอารูปมาส่วนหนึ่งรูปใหม่ อันนี้เป็นรูปหมากับรูปแมว จากเดิมทีเดียวเนี่ย ไอเนี้ยมัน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 บอกหมาบอกแมวไม่ได้ มันเป็นรูปของโคโค่ ทีนี้เราก็เอารูปหมากับรูปแมวมา แล้วก็เอาหมากับแมวเนี่ย เป็น training set ก็คือตัวนี้คือแมวนะ นี่คือแมวนะ ตัวนี้คือแมวนะ ถ้าหน้าอย่างนี้คือหมานะอย่างเงี้ย ของคุณก็จะเปลี่ยนเป็นชาอูหลง ชาดำ ชาขาว ชาอูหลง ชาดำ ชาขาว เนี่ย แล้วเราตั้งชื่อว่า train set แล้วเราต้องแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้ทำ test set นี่คือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์ถึงให้เอา ห้าร้อย รูปขึ้นไป เพราะว่าถ้า ห้าร้อย รูปหมายความว่าคุณจะได้แบ่ง สามร้อย เอามาไว้ใช้เป็นตัว train คือตัวเรียน แล้วก็อีกที่เหลืออีกเนี่ยจะได้เอามาเป็นตัว test ถ้าตัว test น้อยเดี๋ยวคุณทำสถิติไม่ได้ คุณก็จะไม่รู้ว่ามันดีไม่ดี ถ้าตัว train น้อย คุณก็จะไม่รู้ เดี๋ยวมันก็จะใช้ไม่ได้ ฝรั่งทำเป็นหมื่น แต่เราอะไม่ใช้ทำเป็นหมื่น เพราะว่าเราใช้วิธีฉลาด เขาเรียกว่าวิธี transfer learning คือการเรียนแบบ เดี๋ยวคุณไปหาภาษาไทยแล้วกันนะ transfer แปลว่าส่งผ่าน อาจารย์อธิบายง่ายๆ เช่น สมมุติว่าตอนเป็นเด็กเนี่ย คุณคุณตีชอบตีแบดนะและชอบเล่นแบดใช่ไหมครับ พอโตขึ้นมา คุณก็มาเล่นกีฬาชนิดใหม่ สมมติคุณมาตีปิงปอง พอโตขึ้นคุณมาตีปิงปอง คุณก็จะหัดได้เร็ว คนที่ตีปิงปองก็หัดได้เร็ว เพราะว่าตอนเป็นเด็กเรามีทักษะร่างกายที่เราเล่นกีฬามาแล้ว กับคนที่ไม่เคยเล่นแบดมาเลย พอโตขึ้นมาปุ๊บ คุณมาตีปิงปองเลย คุณก็ต้องเรียนนานกว่า นึกออกไหม แต่ถามว่าถ้าตีแบดมาแล้วมาตีปิงปองเลย มันไม่ได้ไง มันต้องมาเรียนตีปิงปองแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า transfer learning ซึ่งเราจะใช้ประมาณ ห้าร้อย รูปที่เราตกลงกันไว้ โอเค ทีนี้นี่มันก็คือชื่อ ResNet หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ วิธีดูดมันจะชื่อนี่นะครับ อ่ะเขาจะมีตัวอย่างให้อยู่ตรงนี้นะครับว่าการทำแบบนี้ทำยังไง ผมอธิบายคร่าวๆ ก็คือไปโหลดเน็ตนี้ขึ้นมาชื่อว่าเอ่อ ResNet หนึ่งศูนย์หนึ่ง Train on Image Competition Data นี่มันเป็นชื่อของมันอยู่แล้ว เสร็จแล้วหนึ่งลบสี่นี่แปลว่าเอาเอาเอาสมองตัวนี้มาเนี่ย แต่ตัดทิ้งไปสามตัว เอาหนึ่งถึงลบสี่แปลว่าเอาตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ลบสี่แสดงว่าตัดทิ้งไปสามตัวนะครับ อันนี้คือตัดทิ้งไปสามตัว คืออันนี้มันนับตั้งแต่ข้างหลังมาลบหนึ่งทิ้งลบสองทิ้งลบสามทิ้งลบสี่เอานะครับ คืออันนี้คือวิธีนับอะถ้าเรานับหนึ่งสองสามสี่ห้าสมมุติว่าอันนี้มันสองร้อยแปดสิบใช่ไหมเราเราไม่ต้องรู้ว่ามันมันว่าตรงสุดท้ายมันสองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยเก้าสิบอะเราคือถ้าตัวสุดท้ายเราให้เรียกว่าลบหนึ่งแทนลบสองลบสามเราไม่เอา เราเอามาถึงตัวที่ลบสี่เราเอา อันนี้คือเราเอาตัวที่ลบสี่มาเข้าใจป่ะคือเราตัดหัวสมองเก่ามา เอาช่วงสมองที่เราตีแบตมานะครับ เอามาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มตรงตูดเนี่ยสามชั้นสามชิ้น คือชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สามนะครับ โดยชิ้นที่สามเนี่ยต้องระบุว่าชิ้นที่สามเนี่ยมันคือตอนขาออก อันที่ที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันบังคับว่ามันต้องใช้เหมือนของเขา ก็คือมันเหมือนแบบนี้แหละเนี่ยมันเหมือนแบบเขาเขาออกแบบไว้แล้ว เราใช้เหมือนของเขาแล้วแหละ เราใช้เหมือนของเขาแล้วแหละ เราเขาออกแบบไว้แล้ว เราก็แค่ไปลบข้อมูลเก่าออกอะคือตัดทิ้งไปแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่เอาส่วนที่เป็นสมองมาใส่ แล้วก็ อ่า แล้วตอนนี้เราต้องระบุว่าเราจะเอาแมวกับหมานะ ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของแมวกับหมา ถ้าของคุณมันก็จะเปลี่ยนเป็นชาสิบชนิดไปนะครับ มีชากี่ชนิดก็จะใส่ไป ถ้าเผื่อในโปรแกรมที่เดี๋ยวจะทำให้ดูก็คือจะมีแค่สี่ชนิด เพราะของคุณมีสี่ชนิดนะครับ ก็เข้าใจเข้าใจนะครับ ก็คือให้สมมุติว่านี่เป็นหัดเรียนแบดใช่ไหมครับ ตีแบดใช่ไหมครับ คุณก็ตัดตอนสุดท้ายไปนิดนึง แล้วก็เอาปิงปองมาใส่แทนนิดเดียว นึกออกไหม แต่การวิ่งการเดินการอะไรเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ สมองมันจะอยู่นี้ อันนี้ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเฉยๆนะครับ แต่ในหลักการเนี่ยไปทำความเข้าใจมาเพิ่มอีก อันนี้คือให้เข้าใจง่ายๆก็คือตัด ตัดหัวสมอง ตัดตูดไปเขาเรียกว่า transfer learning เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะสร้างบรรทัดนี้จะเป็นการสร้าง มันสมองใหม่ขึ้นมาใหม่ชื่อ new net นะครับ new net new net เนี่ยก็จะประกอบด้วยสมองเก่านะครับ สมองเก่า แล้วก็ต่อด้วยสมองใหม่สาม สาม สามชั้น โดยชั้นสุดท้ายเรากำหนดให้เป็นหมากับแมวนะครับ คุณก็จะได้เน็ตที่ยังไม่ได้ train มาหนึ่งอันเป็น new net เสร็จแล้วคุณต้องมากด train นะครับ มากด train ก็คือมา มาเอาข้อมูลอ่าสามร้อยรูปอะเอามาสอนมันนะครับ ตรงนี้ แล้วคุณก็จะได้อันใหม่ออกมา แล้วก็ดูว่ามันดีไหมนะครับ นี่คือหลักการสรุปแล้วงานของคุณก็คือต้องไปสร้างไอ้รูปนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ห้าร้อยรูปกับชากี่ชนิด กับสิ่งที่สองก็คือคุณต้องไปสร้างมันสมองแบบนี้ขึ้นมา แต่เราไม่สร้างมันสมองโดยที่เราเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องสร้างแบบใหม่ล่าสุดของโลก เพราะว่าที่อาจารย์โชว์ให้ดูก็คือมันมีที่เขาเขาคิดไว้แล้วอ่ะ เป็นยี่สิบสามสิบอันเลยเห็นปะ เราไม่จำเป็นเราเลือกเอาอันอันที่มันน่าจะใช่มากที่สุดมานะครับ โดยที่ที่คุณสงสัยว่าอาจารย์ทำไมสีมันคล้ายๆกันเนี่ย มันจะทำได้เหรอนะครับ ตัวเนี้ยเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยเขาจะอธิบายเขาจะมีคำอธิบายนิดหน่อยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งด้านไหน คุณแปลนิดนึงนะครับ คุณจะแปลนิดนึงว่าไอไอไอสมองตัวเนี้ยมันดีสำหรับอะไรนะครับ มันมันมันจะเก่งด้านไหนมันจะบอกนะครับ เนี่ย มันจะบอกว่าเก่งด้านไหนอะไรไงคุณอ่านหน่อยนะครับ performance ของมันจะดีตรงไหน โอเค ก็คือ ง่ายๆก็คือคุณไปเลือกอันนี้มา แล้วก็เอามา train เปรียบเทียบกันนะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างให้ดู ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะรวดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า อาจารย์ก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้คือของที่ที่เราทำไว้นะครับ เริ่มต้นมานะครับ คุณต้องเอารูปของคุณเนี่ยมาใส่ในนี้ก่อน ตอนนี้รูปเนี่ยมันอยู่ที่ขนาดใหญ่มากนะครับ ก็ นี่นะครับ รูปของคุณเนี่ย เออต้องกดยังไงนะ รูปของคุณเนี่ยมันไม่บอกไซส์ไว้อ่า นี่นี่นี่ file info รูปของคุณเนี่ยมันอยู่ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ เราก็จะต้องเอามาทำ image processing นิดนึง นี่คือสาเหตุว่าทำไมชื่อเรื่องของเราเนี่ย เป็น image processing กับ เอ ไอ เพราะว่าเราเราเราต้องมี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 เทคนิคอะมามากกว่าแค่แบบเอามา train เอ ไอ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็เอาโปรแกรมมาใช้ได้เลย มันไม่ใช่โปรแกรมสำเร็จรูปผมเข้าใจเนาะว่าอันนี้เราต้องคิดเราต้องดีไซน์ เสร็จแล้วเราก็จะมาแปลงขนาดของรูปนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราที่อาจารย์ทำไว้ให้เนี่ยเราจะเหลือ สองร้อยยี่สิบสี่คูณสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อที่เขาทำแบบนี้เพราะว่ามันมันทำ deep learning อ่ะมันเสียเวลานาน ถ้าใช้รูปใหญ่เนี่ยเวลามันนานเนี่ยมันจะนานมาก แล้วมันจะทำผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ หรือว่าเครื่องคอมบางเครื่องหรือเครื่องมือถือในอนาคตอ่ะมันไม่ work ครับ อาจารย์ก็ทำการเขียนโปรแกรมไว้ให้ละเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะต้องมีการลดขนาดของรูปนะครับ ให้เหลือเป็นวิธีที่คุณจะไปทำนะครับ คุณต้องเก็บไอ้ตัวนี้ไว้แล้วคุณก็ไปทำใหม่ของคุณแล้วก็ไปทดลองเองนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ คุณก็มาทำ copy เพิ่มนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็คุณจะ test ใช่ไหมครับ คุณอันนี้เอาไว้หัดใช่ไหม คุณก็สร้างขึ้นมาว่าคุณจะ test อย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้ test กับ train นี่ไม่ต้องมีนะครับ ลบทิ้งไป อันนี้คือเราสร้างขึ้นมา ใช้โปรแกรมนี้นะครับ to test train นี่นะครับ ก็อาจารย์เขียนไว้ให้แล้ว เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจารย์จะอธิบาย แต่หลักการก็คือคุณกด Ctrl A แล้วก็กด Shift Enter นะครับ Shift ค้างแล้วกด Enter อันนี้มันจะเป็นการที่เราจะเอารูปทั้งหมดที่เรามีเนี่ย มาสร้าง test กับ train นะครับ ก็จะนานนิดนึงนะครับ อ๋อ ปัญหาเจอปัญหาแล้ว ปัญหาก็คือ เอ่อ ไอ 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 ชื่อ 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 ชื่อไฟล์อ่ะ เนี่ย ชื่อไฟล์เนี่ย มันต้องเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวอาจารย์เติมคำว่า test เข้าไป โหแหลวหมดแล้วนะครับ อันเก่าช่างมันนะครับ ผม ผมเขียนเองไม่กลัวครับ อุ้ย โอเค ใช่ใช่ใช่อ่ะครับ เดี๋ยวใหม่ครับ Ctrl A แล้วกด Shift Enter นะครับ มันก็จะสร้าง train กับ test ขึ้นมา โดย train เนี่ยเราเขียนโปรแกรมว่าให้มันสร้าง train มาแต่ละตัว คือเราแบ่งออกมา สามสิบ ตัว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเครียด คุณถ่ายรูปมาให้ถูกเท่านั้นแหละ อืมอืมทำไมไม่มาวะ อืม นี่ test กับ train โอ้โห อ๋อมันรีบนะ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้คือ ดับเบิลยู ที ต่อไปมันมี มันมีหลายอัน อาจารย์ไม่ได้เขียนโปรแกรมให้มันอัตโนมัติขนาดนั้น <laughs> ก็ต้องมี เอ ที หนึ่ง ต้องมาเปลี่ยน ดับเบิลยู ที แล้วก็ เอ ที เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวมันเป็นวิดีโออยู่แล้วเนาะ คุณก็ไปดูได้ว่าทำยังไงนะครับ เราไปอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ test นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอเดี๋ยวคุณย้อนดูได้อยู่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องเครียดนะครับ นี่นะครับ test นะครับ เมื่อกี้ตรง train นี่มีแต่ ดับเบิลยู ที เอ ที ใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกอันหนึ่ง บี ที บี ที ก็คืออะไรอ่ะ อะไรของคุณอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ะ อะไร T สักอย่างเนี่ย อ่า แล้วก็กด Shift Enter อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะสร้างมาอีกหนึ่งโฟลเดอร์ ซึ่งมันคือการสร้างรูปขึ้นมานี่แหละ อันนี้เราเขียนโปรแกรมไว้แล้ว อาจารย์เขียนโปรแกรมไว้แล้ว แต่อาจารย์ไม่ได้เขียนอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมันเสียเวลา อาจารย์ก็เลยแบบเอ่อเขียนแบบกึ่งอัตโนมัตินิดนึง อ่า A T B ออกขาดพวกเอ๋อครับ ตัว P เนาะ P T ก็กด Ctrl A แล้ว Shift Enter อ่า ทีนี้คุณก็จะได้ test กับ train มาแล้วนะครับ นี่นะครับ คุณก็จะได้โฟลเดอร์ test กับ train มาละ นี่ ผู้เอ๋อยังไม่ออกครับ นี่ train นี่มาแล้วผู้เอ๋อนี่นะครับ โอเค อันนี้เราเสร็จแล้ว เราใช้เสร็จแล้ว เราก็ปิดไปนะครับ ทีนี้อีกตัวนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัวนี้นะครับ ที สอง นี่นะครับ ที สอง เนี่ยก็คือเราเขียนโปรแกรมไว้ โอ้โหชอเนี่ย เราเขียนโปรแกรมไว้แล้ว อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ ต้องมาแก้ตรงนี้เนาะ เปลี่ยนเป็น test อุ้ยสะกดผิด อันนี้คือของคุณนะ คุณต้องมาแก้ไอ้พวกนี้ให้มันถูก หลักการมีแค่แก้อย่างนี้ไอ้นี่อย่างเดียว แล้วก็โมเดลอ่ะ อาจารย์ก็ได้เปลี่ยนโมเดล เป็นตัวนี้นะครับ เป็น res หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ จาก Inception เนี่ย เพราะว่าอาจารย์ไปอ่านมา อันนี้คือเป็น อาจารย์ทำให้ดูเฉยๆ ไปอ่านมา มันบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับพวกของ texture texture ก็คือเนื้อขรุขระ ซึ่งมันไม่เน้นเรื่องสี ที่คุณกลัวว่าสีมันเหมือนกันน่ะ โอเค แล้วเราก็ Ctrl A Shift Enter โอ้ย อาจจะมีผิดนะเนี่ย แต่ว่าไฟล์มันมันอาจจะไปเรียกมาถูกนะ เพราะว่า เพราะว่ามันไอไฟล์นั้นมันยังมีอยู่ไง มันไม่ได้หายไง แต่จริงคุณต้องไปแก้ให้มันเป็น test ให้หมดนะ แก้ให้มันตรงนะ โอเคป่ะ ทีนี้ เนี่ยที่คุณต้องเปลี่ยนอะจริงๆแล้วในโปรเจกต์เนี้ยที่คุณต้องเปลี่ยนอะคือต้องเปลี่ยนตัวนี้ ไปเลือกมาจากไอ้ในที่เยอะๆอะ เข้าใจป่ะ เข้าใจอ่ะโอเคอะ แล้วก็ เอาเอาไอ้ตัวเนี้ยมา โอ้ยยอ อันนี้คือไม่รู้ว่าอะไรผิด อืมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้ <coughs> ไหนว่า test เราหาที่ผิดก่อน อ๋อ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  อ๋อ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  อ๋อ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  อย่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเนี่ย ให้พยายาม quit kernel นะครับ เพื่อเริ่มใหม่นะครับ reset ใหม่นะครับ นิโยมันดื้อนะครับ อืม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  อืมอืมเดี๋ยวหาที่ผิดไม่เจอ หาที่ผิดไม่เจอ อืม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  โอเค คืออันนี้รันไปแล้ว อันไหนวะ ซิงเป็ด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  เดี๋ยวอาจจะไม่ไม่ใช่โปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ T หรือ T สองไม่รู้นะครับ อ๋อโอเค T สองนั่นแหละ หาที่ผิดไม่เจอ แต่วันนั้นรันให้แล้ว โอ้ย อุ้ย ชัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือ คือ คือบางทีเนี่ย ตัว พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็มีปัญหานะครับ อุสุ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 อ๋อ correlation correlation เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ๋อเกิดอะไรขึ้นไม่รู้หาไม่เจอ โอเคอืมอืมอาจารย์ไม่รู้มันผิดตรงไหน Training Data File อุ้ยเดี๋ยวขอลองไปดูตัวเก่าก่อนนะครับอืมตัวเก่ามีปัญหาไหม ตัวเก่าก็มีปัญหา แล้ววันนั้นรันอะไรเป็นเนี่ยสิ่ง งั้นเดี๋ยวหาไม่เจอครับ เดี๋ยวถ้าหาเจอจะไปบอกนะครับ เดี๋ยวจุดไปก่อนครับ